อันนั้นแหละครับคือมาลัยรวมนะบางคนก็เอาไปเขียนว่าเงินมาลัยรวมอยู่ไหนทำไมเห็นแต่แม่หน่อยมาจ่ายค่าน้ำมันเอาสมองเอาส้นนะครับอยากให้เราแบบว่าแตกแยกกันวันนั้นพ่ออาชิตะพ่อนนท์แม่หน่อยอยู่ด้วยกันหมดเลยนะครับพวกที่ไม่รู้หาเหวอะไรก็ปล่อยดราม่าไม่สนใจแล้วแต่คนไปทำไมให้แค่สามพันที่อุ๋งอิงได้สี่แสนห้าแสนฟังนะจุดยืนคือมาลัยอุ๋งอิงนะครับฝากบอกพวกที่เพิ่งเติมเน็ตเน็ตด้วยจุดยืนคือมาลัยลูกสาวครับลูกสาวต้องยืนหนึ่งเท่านั้นครับมาลัยปิดวงนี้จะทำแค่หนึ่งล้าน
ข้อยบ่พอแล้วข้อยบ่พอแล้วหัวข่อยยุ่งข่อยเหยิงไปเบิดแล้วชีวิตข่อยบ่สมบูรณ์เลยบ่ส่วนบ่เศร้า
ไปเอายาไปเอายาที่มหาพ่อแหมมาดักไปก่อน
มันรักยาก็ไปได้จังไดมันบ่มีไผพาข่อยไป
คอยหู้แล้วผู้ได้เอา
ไผล่ะ
บ้าวเอกงานไปผู้เดียวจะไปใส่เหลือปั๊บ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 ไอ้หงลงตอนหนานี่ฝ่าพาคุณจะมีโชคใหญ่เร็วๆนี้คุณจะหมดเคราะห์หมดโศกคุณจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างก็สัตว์เอาจะมีโรคเลขมงคลคือเก้าเจ็ด
เป็นหยังคือหายหูบ่ก่อนวันที่เจ็ดหนูมีเงินติดบัญชีแค่หนึ่งพันบาท กับแสนสถานสองคนบ่กล้าบอกพ่อกับแม่บ่กล้าบอกใครเลยพอหนูทำคลิป
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลานน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกันเหมือนเดิมคือเก่านะครับกับพ่อใหญ่นิยม เจ โอ วัน นี่แหละพี่น้องกดติดตามให้ในเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับฝนตกบ่ทันได้เซาพี่น้องออกบ้านก็บ่ได้นะฮะสงสัยมื้อนี้สิตกทั้งวันเลยพุ่นล่ะพี่น้องเฮ็ดจังไดเนาะงานมื้อแลงอีหลาอยู่ทางศรีสะเกษเนาะงานบุญซ้ำหะนะฮะงานจังหวัดงานประจำปีก็ว่าได้พี่น้องอีหลาก็ได้ถูกรับเชิญไปงานนี้เนาะพี่น้องจังไดพี่น้องชาวศรีสะเกษก็ไปให้กำลังอกกำลังใจอีหลาเด้อนะฮะตอนเย็นมื้อแลงนี่แหละพี่น้องผลมันสิเศร้าบ่แค่นั้นล่ะทางบอสโจนะครับเพิ่นก็ได้สรุปมาให้แล้วเพิ่นลงไปกรุงเทพว่างั้นกับอีหลาเนาะไปสองวันสองมื้อสองคืนพี่น้องก็ได้ไปอัดรายการอยู่เวิร์กพอยต์นั่นแหละพี่น้องสามรายการเอาโลดพี่น้องมีรายการใดแน่เนาะเราแจ้งมาว่ารายการแรกก็หม่ำโต๊ะเดียว on air วันที่สิบสามกรกฎาคมเดือนหน้าเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็รายการที่สองก็เลดี้พาซ่านะฮะ on air สิบสามกรกฎาคมคือกันนะฮะเดือนหน้าแล้วก็รายการสุดท้ายก็ไม่หมดหนี้มหาโชคนะฮะ on air วันที่สิบหกกรกฎาคมเดือนหน้าก็มีแต่เดือนหน้านะฮะหกแปดนะครับกดติดตามรอรับชมได้เลยครับอาจารย์อันนี้ประกาศจากบอสโจพี่น้องนะฮะเอาเอาจังค่อยติดตามเนาะเดือนหน้าพี่น้องอันนี้สำหรับอีลาเมื่อวานนี่ไปอะไรการแล้วก็เดินทางกลับฮอดบ้านละพี่น้องเมื่อคืนนี่เนาะตีหนึ่งตีสองนี่ล่ะเอาปลอดภัยทุกเส้นทางอยู่แล้วต่อมานี่สิมาเว้าเรื่องมีคนด่ามาพ่อกานต์ชัยนะฮะหาว่าพ่อกานต์ชัยนี่ก็เอามาไร่ร่วมให้ค่าน้ำมันลูกเต้าอยากให้พ่อกานต์ชัยกับแม่หน่อยนี่ผิดใจกันจังซี่นะอิจฉาแม่พี่น้องลักษณะว่าเอาไปมันก็มีสองส่วนนะฮะมื้อนั้นก็คือมาไล่น้ำใจให้อีหลามือปิดวงได้สี่แสนกว่านะฮะแล้วก็เป็นมาไล่คนที่ไปร่วมงานน้ำนั่นเจ็ดแปดหมื่นนี่แหละพี่น้องก็แยกเป็นสองส่วนอยู่แล้วทั้งพ่ออาชิตาพ่อนนท์แม่หน่อยเพิ่นก็ฮู้นำกันเบิดนะฮะบัดนี้มีคนไปคอมเมนต์ว่าเงินมาไล่ส่วนนี้เป็นหยังคือบ่เอามาให้เพิ่นเห็นแต่แม่หน่อยให้ค่าน้ำมันนั่นผู้นั้นผู้นี้ว่าซั่นนั่นล่ะพี่น้องที่แม่หน่อยเอาให้นั่นก็คือเงินส่วนกลางนี่ล่ะมาไล่ร่วมนี่ล่ะที่ให้คนละ สามพัน สามพัน คือมาไล่ร่วมเด้อเพิ่นอาจบ่เข้าใจผู้เพิ่นคอมเมนต์มานะฮะบัดนี้ทางพ่อกานต์ชัยก็เลยได้ออกมาอัดคลิปมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องสิเป็นจังได๋สิพาพี่น้องมาฟังพ่อกานต์ชัยเว้าเชิญครับ
ช่องนี้ห้ามมีดราม่านะครับไม่ไม่ชอบดราม่าใครที่คิดว่าผมจะเอาคำคุณเขียนลบๆมามาอ่านผมไม่สนใจนะครับเสียใจด้วยนะครับผมไม่รับคำดราม่าครับผมไม่สนใจนะครับดรามงดราม่าด่าด่าอะไรไม่สนใจครับผมคิดดีทำดีอยู่แล้วครับมวนอย่างเดียวใครจะว่ายังไงก็ช่างครับดราม่าก็แล้วแต่คุณผมไม่สนใจผมทำเพื่อลูกสาวอย่างมันจะมีช่องที่เอาไปลง TikTok บอกว่าแม่หน่อยจ่ายค่าน้ำมันอันนั้นแหละครับคือมาลัยรวมบางคนก็เอาไปเขียนว่าเงินมาลัยรวมอยู่ไหนทำไมเห็นแต่แม่หน่อยมาจ่ายค่าน้ำมันเอาสมองหรือเอาส้นตีนคิดนะครับอยากให้เราแบบว่าแตกแยกกันผมก้าวผ่านพึ่งอย่าพึ่งเป็นอะไรนะเดี๋ยว จะจัดให้ชุดใหญ่ๆอีกพวงมาลัยลูกสาวนี่จัดให้ชุดใหญ่ๆเลยจะให้แบบทรมานแบบทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยวันนั้นพ่ออชิตะ พ่อนนท์แม่หน่อยอยู่ด้วยกันหมดเลยนะครับพวกที่ไม่รู้หาเหวอะไรก็ปล่อยดราม่าไม่สนใจแล้วแต่ ผมไม่สนใจอยู่บางบางบางคนอะไร คนไปทำไมให้แค่สามพัน ที่อุ๋งอิงได้สี่แสนห้าแสนฟังนะจุดยืนคือมาลัยลูกสาว จุดยืนคือมาลัยอุ๋งอิง นะครับฝากบอกพวกที่เพิ่งเติมเน็ตเติมเน็ตด้วย จุดยืนคือมาลัยลูกสาวครับลูกสาวต้องยืนหนึ่งเท่านั้นครับมาลัยปิดวงนี้จะทำแค่หนึ่งล้านตอนนี้เป็นหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคะแนนนะครับก็คือตั้งเป็นมาลัยวันเกิด
อันนี้ตามฟังๆเบิ่งนะฮะผู้เพิ่นคอมเมนต์มานั่นเพิ่นอาจจะบ่เข้าใจนะครับเพิ่นนี่คิดว่าแม่น้อยจกเงินในกระเป๋าตัวเองให้ค่าน้ำมันเด็กน้อยไปมันบ่แม่นนะครับเด้อก็คือพ่อใหญ่กานต์ชัยอธิบายฟังล่ะครับเพิ่นก็ฮู้เห็นอยู่นำกันเบิดซุคนนะครับบ่มีดอกพ่อใหญ่กานต์ชัยเราสิไปโกงไปนั่นคิดดีทำดีสิ่งดีๆตามมาเราก็ยังว่าอยู่นี่เราจิตใจบริสุทธิ์อยู่แล้วกับลูกกับเต้ากับอีหลาบ่มีปัญหานะฮะอย่าไปคิดข้อนั้นเด้อละคนมันก็หลายครับมื้อนั้นยี่สิบกว่าคนพุ่นเด้แปสามสิบพุ่นละบวกนักดนตรีบวกพวกเพิ่นมาไลฟ์สดน่ะเนาะเสี่ยเอ็มบ่แล้วก็แม่ครัวอีกนะฮะจะคนละบัดนี้เออรวมๆกันแล้วมันแปสามสิบพุ่นละคนละ สามพัน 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 เบิดซุคนพี่น้องมื้อนั้นแปเบิดพุ่นแล้วเงิน เจ็ดแปดหมื่นก็สิเหลืออยู่ว่างสี่ห้าพันก็ไว้แต่เฮ็ดกับข้าวงวดหน้าก็ว่าสิจัดอีกวันที่ยี่สิบห้าที่จะถึงนี้ต้องต้องเช็คก่อนนะฮะพอกานต์ชัยว่าต้องถามลูกก่อนลูกสิว่างบ่นะฮะว่างก็จังสิได้จัดไลฟ์สดอีกนะฮะเป็น อี พี ต่อไปพี่น้องผู้เพิ่นคอมเมนต์มาก็จักไปยากหยังนำเพิ่นเนาะมาคิดเบิ่งจังนึงก็ได้แม่นบ่พี่น้องเอาบัดนี้สิพามาเบิ่งแม่หน่อยเราเป็นหยังพี่น้องบาดผู้ใดลักยาเราพ่อใหญ่กานต์ชัยก็จนประกาศเลยนะฮะลงเฟซประกาศเลยมื้องานมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์นั่นผู้ใดขโมยยาสีมหาโพธิ์แม่หน่อยไปว่าซั่นให้รีบส่งคืนด่วนเดี๋ยวนี้แม่หน่อยเกาหัวแล้วเราย่างแล่นเล่นกับหมาอยู่เบิดมื้อว่าซั่นพ่อกานต์ชัยว่ามาฟังคลิปจักหน่อยพี่น้องระหว่างพ่อกานต์ชัยกับแม่หน่อยเว้ากันโทรหากันสิเป็นจังไดเชิญครับ
ข่อยบ่พอแล้วข่อยบ่พอแล้วหัวข่อยยุ่งข่อยเยิงไปเบิดแล้วชีวิตข่อยบ่สมบูรณ์เลยบ่สว่าง
ไปเอายาไปเอายาที่มหาโพธิ์แหมมาดักไว้ก่อน
มันลักยาข่อยไปได้จังไดมันบ่มีไผพาข่อยไป
คอยหู้แล้วผู้ได้เอา
ไผล่ะ
บ้าวเอกผมผมตาแหล่เลย
เออแล้วมาเอาเงินข่อยเด้อข่อยบ่เป็นไปอยู่นี่ข่อยย่างไปย่างมาไล่ข่อย
คอยว่าอยู่เจ้าแลนเจ้าแลนแข่งกับบักโดยมืดมือคอยว่ายาจะมืด เดี๋ยวอันกีฬากะกลับละใจเย็น
ว่าพวกกันใช้มาบ่มื้ออื่น
มือจะได้ขอจะไปอันอีนี่อีนี่แหม่อยากไปอยู่เด้
มา
มันไกลแหม
จะอยู่ไสตอนนี้
อยู่โดมอยู่
เมื่อลักเอายาข่อยไปก็ไปอยู่หันเลยเนาะ
เมื่อเช้านี้ก็ตะเด็กนะฮะพ่อเอกพาแม่หน่อยไปหาหมอแล้วพี่น้องอาการก็คือสิบ่น่าเป็นห่วงแล้วเนาะแต่ว่าซี่อาการผู้นี้มันเป็นเทิงเจ็บแขวเทิงไปถอนแขวเทิงความดันเบาหวานไขมันว่าซั่นเบิ่งเนี่ยเราก็ซะมาหลายโรคแต่บัดนี้บ่เป็นหยังดอกฮอดมือหมอแล้วบัดนี้เอาก็ให้ช่วงให้เซาซะเด้อแม่หน่อยเด้อบาดนี้สิพาพี่น้องมาเอาโชคกับพ่อใหญ่กานต์ชัยเมื่อวานคืนวานแล้วฝันพี่น้องแล้วฝันว่าฟ้าผ่าเราย่างเข้าไปในป่าแล้วฟ้าลงว่าซั่นเราก็จนตกใจเนาะได้หวยนำได้เลขนำพี่น้องตัวใดมาฟังเบิ่งนำกันเชิญครับ
ฝันฝัน ย่างไปในป่าแต่ว่ามันก็บ่บ่หกปานใดย่างย่างไปผู้เดียวจักไปไส
อืม
เหลือบมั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 บไอ้หยังลงต่อหน้าจักหมูบแนวนี่ แม่ฝ่าพาบ่เคยเห็นจักเทื่อสะดุ้งตื่นไม่รู้ว่ามันจะร้ายหรือจะดีเนาะเราฝันเราเราไม่กล้าหนึ่งบ่อยากเข้าไปเบิ่งนำ
อืม อืมอืม
บ้านนี้พี่น้องเหม็นมากฝันดีคุณจะมีโชคใหญ่เร็วๆนี้คุณจะหมดเคราะห์หมดโศกคุณจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างว่าสั่นเอา
เออ
คือดีแท้และล่าสุดเขาบอกว่า จะมีเลขมงคลคือ เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด เก้าแปด แค่นั้นเอง
อย่าลืมเด้อพี่น้องวันที่สิบหกนี่ล่ะนะฮะหาลังเทียมีโชคนำกันเนาะเอาผ่านไปครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งดอกเหมยสาวหมอลำซิ่งนี่ล่ะพี่น้องเราเป็นหยังจังไห้บาดนี้ว่างหันบัดไปล้อเลียนเขาอยู่อันนั้นอินผู้ของเขมรน่ะเนาะนางนั่นก็เครียดหลายว่าเขาไปเลียนแบบเพิ่นเรื่องรองเท้าส้นสูงนั่นล่ะพี่น้องก็เลยเป็นประเด็นสิเชื่อบ่พี่น้องพลิกชีวิตความเป็นอยู่ของดอกเหมยเลยก็ว่าได้พี่น้องคลิปล้อเลียนนั่นล่ะคนรู้จักทั่วโลกทั่วประเทศเลยบาดดอกเหมยดังแล้วเด้เดี๋ยวนี้พี่น้องกระแสมาแฮงขนาดว่าเอาไปเอาเป็นเอาไปให้พี่น้องบาดนี่วางวันที่เจ็ดที่ผ่านมาว่างั้นเนาะแล้วว่าเรามีเงินอยู่พันหนึ่งพี่น้องเหลือเงินพันหนึ่งในบัญชีว่าซั่นเออกับผัวพากันนั่งกอดเข้ากันจักเสียจังใดก็พอดีมีคลิปไอ้นางไอ้อินผู้ทั้งเขมรนั่นแหละพี่น้องเพิ่นใส่ชุดทหารไปแจกสบู่ให้ทหารเขมรนั่นล่ะก็เลยเป็นไวรัลตัวนั้นมาบัดนี้ดอกเหมยก็แล้วมาเฮ็ดคลิปล้อเลียนนั่นล่ะพี่น้องกระแสตึมเลยพี่น้องเอ้ยพลิกชีวิตแกเลยได้ยอดวิวบักหลายพี่น้องเราก็ใส่ชุดทหารเต็มยศเราคือกันล่ะขึ้นไปบัดไปให้ซะบัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็สิอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนเนาะครับเนาะในคลิปนี้ก็จังได๋ก็กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ
หนูมีเงินติดบัญชีแค่หนึ่งพันบาทตอนวันที่เจ็ดเป็นหยังคือไห้หูบ่ ก่อนวันที่เจ็ดหนูมีเงินติดบัญชีแค่หนึ่งพันบาทกับแสนสถานสองคนบ่กล้าบอกพ่อกับแม่บ่กล้าบอกใครเลย พอหนูทำคลิป แล้วพี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องชาวไทยให้ความต้อนรับ จนว่ากลับมาอีกมือหนึ่ง คอยดีใจหลายอีหลีพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหน้องหานเด้อ